สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ สวัสดี อยู่กับหนุ่มอีสาน บ่าวอีสานคืนถิ่น ก็คือเพจอีสานคืนถิ่นนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้มาอัปเดตแตงกวานะครับผม แตงกวาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ว่าทางเดชาทดลองปลูกแล้วมันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ มันได้ผลบ่น้อ บ่าวอีสานเอ้ย ทดลองปลูกมันสิได้ผลผลิตบ่ ว่าซั่นครับผม ในพื้นที่น้อยๆ นะครับผม เป็นพื้นปูนนะครับ พื้นปูนระเบียงอยู่ กทม. นะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ผู้ใดที่ติดตามช่างเดชาก็รู้ บ่าวอีสานก็สิรู้จักอยู่ดอกเนาะครับเนาะว่า บ่าวเดชาปลูกในกระถางตั้งแต่ตอนน้อยๆ นะครับ แล้วนี่มันเขาโตแล้วครับนี่ เบิ่งนะครับผม ต้นท่วมหัวแล้วเด้ครับผม นี่ครับผม ท่วมหัวแล้ว งามหลายพี่น้องเอ้ย งามงามงาม บ่คิดว่ามันสิงามขนาดนี้ครับ ต้องดูแล ต้องใส่ใจมันหลายเติบนะครับผม นี่ น้ำต้องพร้อมต้องถึงนะครับผม ผู้ใดอยากลองปลูกเบิ่งก็ลองเฮ็ดตามช่างเดชาเบิ่งนะครับเด้อ ทักมาถามเบิ่งก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ โอ้ งามหลายครับนี่ หมากน้อยก็หลายครับผม นี่ครับผม นี่ มีพริก ผมปลูกพริกไว้อีกนะครับเนาะ นี่ดอกเต็มเลยครับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ อัปเดตแตงกวาให้เบิ่งนะครับเนาะ อยู่บางบัวทองนะครับเด้อ ผู้ใดอยากรู้ว่าช่างเดชาใส่ดินอิหยัง ปลูกจั่งใดนะครับ ใส่ปุ๋ยอิหยังนะครับผม ทักมาถามได้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ